ทำน้ำพริกแกงใต้ ใส่พริกแห้ง แล้วก็ พริกไทยเม็ด โขลกให้ละเอียด พอพริกละเอียดแล้ว ใส่ตะไคร้กับข่า โขลก จากนั้นก็ใส่กระเทียม ก็เกลือ สองช้อนชา พริกจินดาแดง มิ้น หอมแดง พอละเอียดแล้วใส่กะปิ เรียบร้อยครับน้ำพริกแกงใต้